Record progress.
อะสวัสดีครับนักศึกษาครับวันนี้ก็จะเราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการใช้งาน Google Earth Pro นะครับเนาะการนำเข้าการพิกัดตัวเองนะครับเข้ามาหรือว่านำเข้าตำแหน่งของตนเองเข้ามาในตัวของ Google Earth Pro นะครับอ๋อ Google Earth Pro เนี่ยก็จะทำงานคล้ายๆกับตัวของ Google Earth Map นะครับหรือว่า Google Map นั่นเองนะครับ เราสามารถที่จะค้นหาพิกัดต่างๆได้นะครับ แล้วก็มีสถานที่ตรงนี้นะครับไว้ให้เราทำการเก็บข้อมูลต่างๆนะครับ การเก็บข้อมูลต่างๆก็สามารถเก็บได้ในรูปแบบของหมุดนะครับ หรือเป็นข้อมูลเวกเตอร์ที่ใช้ในระบบ จี ไอ เอส ก็คือเป็นข้อมูลที่เป็น point นะครับเนาะต่อไปนะครับเป็นข้อมูลที่เป็นรูปปิดนะครับ หรือว่าการเพิ่มรูปหลายเหลี่ยมเนาะนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวแทนของ Polygon นะครับในระบบของ Vector และ จี ไอ เอส นะครับ ต่อไปเป็น Path นะครับเนาะหรือว่าเส้นทางการเดินทางนะครับ จะเป็นตัวแทนของ Line นะครับในระบบ Vector ของ จี ไอ เอส นะครับ นอกจากนี้นะครับเรายังสามารถที่จะย้อนเวลาเพื่อฉายภาพบริเวณภาพถ่ายบริเวณนั้นนะครับ ว่าดูการเปลี่ยนแปลงของพื้นที่เป็นอย่างไรได้บ้างนะครับอ่าเรามาลองทดสอบกันดูนะครับ ผมจะค้นหานะครับ วัดเขาจันหอมนะครับ เมื่อกด Search เสร็จนะครับ ตัวของ Google Earth Pro นะครับ ก็จะ Detect หรือว่านำเราไปจนถึงตัวของพิกัดที่เราต้องการนะครับ เราก็ซูมเอาออกมานะครับ เราสามารถดูแผนที่คร่าวๆได้เลยนะครับ <coughs> layer ต่างๆนะครับ ก็จะมีฐานข้อมูลหลัก มีประกาศนะครับ มีเขตชายแดนและป้ายกำกับสถานที่ต่างๆนะครับ ถ้าเราลองปิดสถานที่นะครับ ก็ตัวสถานที่ต่างๆก็จะหายไปนะครับ ภาพถ่ายนะครับ ถ้าบริเวณไหนมีภาพถ่ายนะครับ เราก็สามารถคลิกดูได้นะครับ ว่าภาพถ่ายที่มีบุคคลอื่นนะครับ ได้ทำการอัพภาพลงไปบนคลาวด์ของ Google นะครับ นะครับ ถนนเราก็สามารถดูได้นะครับ ถนนเส้นหลัก ถนนเส้นรองก็สามารถดูได้นะครับ อาคารที่เป็นสามมิติ หรือแม้กระทั่งตัวของภูมิประเทศเราก็สามารถที่จะดูได้นะครับ ถ้าเราติ๊กภูมิประเทศไปเนาะ เราก็จะเห็นว่าภูเขาเนี่ยมีความชันเกิดขึ้นมานะครับเนาะเป็นรูปภูเขาขึ้นมาตามความสูงหรือว่าตาม contour นั่นเองนะครับเนาะถ้าเราลองปิดคำว่าภูมิประเทศนะครับ สิ่งที่เราเห็นก็จะเป็นภาพสองมิตินะครับเนาะอ่านะครับ เริ่มต้นเลยเนาะนะครับสำหรับการใช้ตัวของ Google Earth Pro นะครับเนาะให้เราสร้างกดไปที่สถานที่ชั่วคราวนะครับ กดเพิ่มนะครับเนาะเราต้องการที่จะสร้างโฟลเดอร์หรือว่าแฟ้มเอาไว้เก็บข้อมูลของเรานะครับ โดยเฉพาะเนาะให้คลิกไปที่สถานที่ชั่วคราวก่อนนะครับ แล้วก็กดไปที่โฟลเดอร์นะครับ ตั้งชื่อนะครับเนาะก็จะมีสถานที่หรือว่าแฟ้มเอาไว้เก็บตำแหน่งต่างๆนะครับ ที่เราพิกัดตัวเองนะครับ หรือว่าที่เราวาดเส้นอยู่บนตัวของ Google Earth Pro นะครับ ต่อไปนะครับ คลิกเพิ่มนะครับเนาะจะมีคำว่าเครื่องหมายตำแหน่งนะครับ เครื่องหมายตำแหน่งกับตัวของเพิ่มหมุดเป็นอย่างเดียวกันนะครับเนาะเราสามารถคลิกขวาเพิ่มจากตรงนี้ได้นะครับ หรือว่าคลิกไปที่ไอคอนของตัวของการเพิ่มหมุดได้เลยนะครับ แต่ข้อควรระวังคือให้เราไปคลิก Active นะครับ ให้มันขึ้นเป็นสีฟ้านะครับ เวลาเราจะพิกัดตัวเองบริเวณไหนนะครับนะครับ เมื่อคลิกเสร็จนะครับ ก็จะมีหมุดสีเหลืองๆขึ้นมานะครับ เราก็สามารถที่จะกรอกค่าละติจูดลองติจูดของเราลงไปได้นะครับเนาะหรือแม้กระทั่งนะครับ เราสามารถเปลี่ยนตัวของระบบ Coordinate System ที่เก็บพิกัดของเรานะครับ เปลี่ยนได้เช่นกันเนาะไปที่เครื่องมือครับ ไปที่ตัวเลือกนะครับอ่าก็จะมีระบบต่างๆนะครับ เป็นระบบทศนิยมนะครับ หรือว่า Decimal ที่เราใช้กันเนาะนะครับ หรือว่า ยู ที เอ็ม ก็ได้นะครับเนาะลองเลือกใช้ให้สอดคล้องกับงานของเรานะครับ คลิกโอเคนะครับเนาะเรามาดูกันว่าตัวของระบบพิกัดจะเปลี่ยนไหมนะครับ ก็เปลี่ยนเป็นมีเขตนะครับ สี่สิบเจ็ดพี เนาะนะครับ พิกัดตะวันออกหรือว่าพิกัดทางเหนือนะครับ ก็จะมีบอกให้หมดนะครับเนาะในส่วนตรงนี้นะครับ เราสามารถที่จะกรอกตัวเลขที่เราต้องการได้นะครับเนาะผมลองกรอกลงไปนะครับใส่ชื่อได้นะครับ เป็น station ต่างๆเนาะ station ที่สำรวจ station ที่หนึ่งนะครับ บริเวณตรงนี้เนาะนะครับ เราก็จะได้มาแล้วครับหนึ่ง point นะครับเนาะถ้าเรามีหลาย point นะครับ ก็ mark ไปนะครับ เราสามารถเลื่อนไปยังบริเวณที่เราต้องการได้นะครับเนาะก็เป็น เอส ที สอง นะครับ เอส ที สาม นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยนะครับตัวของตัวหมุดนะครับ จะมีระบบฟังก์ชันหรือว่าคุณสมบัติต่างๆเพิ่มมาอีกเนาะนะครับ เราสามารถแทรกรูปภาพลงไปได้นะครับ เพื่อเก็บข้อมูลเนาะนะครับ ให้คลิกขวาไปที่หมุดที่เราต้องการเพิ่มนะครับ คุณสมบัตินะครับ เราสามารถเปลี่ยนสีนะครับ ตัวของหมุดได้เนาะอยากได้สีแดงก็เปลี่ยนได้นะครับ หรือว่าเราเจอตัวของภัยพิบัติดินถล่มก็ใส่ได้นะครับ ตรงไหนเป็นภูเขาไฟนะครับ ใส่ได้ เป็นแม่น้ำเป็นเมฆต่างๆนะครับ สามารถใส่ได้เนาะผมจะเพิ่มรูปภาพนะครับจากคอมพิวเตอร์เนาะนะครับเมื่อเพิ่มเสร็จนะครับ ก็จะมีการเพิ่มรูปภาพจากคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ เป็นรหัสโค้ดในตัวอย่างนี้เนาะนะครับเราพอเราคลิกไปที่รูปภาพตรงหมุดนะครับ ก็จะแสดงรูปภาพขึ้นมาเนาะนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะเพิ่มข้อมูลต่างๆได้นะครับ Rock Type นะครับ Sandstone เนาะนะครับ หรือจะเป็นพวก Rock Formation ต่างๆนะครับ นะครับ ที่เราคิดว่าจะเป็นเนาะพวก อาร์ เอ็ม อาร์ ก็ใส่ลงไปได้นะครับ เป็นการเก็บข้อมูลเบื้องต้นเนาะนะครับ ว่าเป็น intact rock หรือว่าเป็น metallic rock นะครับเนาะ fresh rock ก็ใส่เข้าไปได้นะครับนะครับ แล้วแต่ที่เราอยากจะใส่ข้อมูลพื้นฐานเข้าไปเลยนะครับเนาะพอเราใส่ข้อมูลต่างๆไปแล้วนะครับ ก็จะมีขึ้น description ด้านล่างนะครับเนาะทำให้การทำงานใน fieldwork หรือว่าการทำงานออกสนามเนี่ยง่ายยิ่งขึ้นนะครับอลองเพิ่มอีกเนาะนะครับเนาะถ้าเราเจอพวกโครงสร้างทางธรณีวิทยาต่างๆนะครับ หรือว่าพวก structure ธรณีสัณฐาน ก็สามารถนำมาใส่ได้เช่นกันนะครับครับเราใช้ตัวการสร้างจุดหรือว่าการสร้างพิกัดเสร็จแล้วนะครับเนาะถ้าสมมุติเราอยากสร้างพื้นที่ขอบเขตสำรวจของเราจากตัวของ Google Earth Pro ก็ทำได้นะครับทำการ mark จุดต่างๆเนาะนะครับ เป็นรูปหลายเหลี่ยมนะครับ ก็ทำได้เช่นกันเนาะนะครับ ก็ใส่ชื่อให้เขานะครับ
Record progress.
ครับ สามารถสร้างรูปหลายเหลี่ยมนะครับ โพลีกอนได้เช่นกันเนาะครับ สามารถใส่ลักษณะสีต่างๆนะครับ เส้นพื้นที่เนาะนะครับ ถ้าเราไม่อยากให้ทึบแบบในรูปนะครับ ก็ใส่ความทึบเป็นศูนย์เนาะ ก็จะเห็นแค่กรอบขึ้นมานะครับ ใส่เป็นกรอบพื้นที่สีแดงก็สามารถทำได้นะครับเนาะขนาดนะครับ ขนาดของพื้นที่ก็สามารถวัดได้เลยนะครับเนาะ เส้นขอบนะครับ เส้นรอบรูปของพื้นที่สำรวจก็สามารถวัดได้เนาะ เป็นกิโลเมตรนะครับ หรือเป็นเมตร ตารางเมตรนะครับ ก็สามารถเซตได้เหมือนกันนะครับเนาะต่อไปนะครับ ไปดูเส้นทางเนาะนะครับ ถ้าเราอยากโยงการสำรวจหนึ่งวันนะครับ เราไปเส้นทางไหนบ้างนะครับเนาะเราก็สามารถใส่ได้นะครับ เป็นรูทหนึ่งเนาะ ซูมเข้าไปนะครับ แล้วก็ลากไปตามถนนของเรานะครับ เนาะเราขึ้นไป station จุดไหนบ้างนะครับเนาะ ไป station ที่หนึ่งนะครับ ครับ ก็จะได้ route ของ station หนึ่งมาแล้วนะครับ เปลี่ยนสีได้เนาะนะครับ route ของ station ที่สองนะครับ เราเดินทางไปอย่างไรก็ใส่ได้ นะครับ นะครับเนาะ ตัวของ route นะครับ เราก็สามารถที่จะวัดระยะความยาวในการเดินของเราได้เลยนะครับ เป็นกิโลเมตร เป็นเมตรนะครับเนาะ นะครับ เมื่อเราสร้างเส้นทางการเดินทาง เรียบร้อยนะครับเนาะ ทีนี้นะครับเราก็สามารถที่จะเซฟตัวโปรเจกต์ของเรานะครับ เพื่อที่จะบันทึกไว้เพื่อไม่ให้เกิดการสูญหายเนาะนะครับ หรือแม้กระทั่ง เราสามารถแชร์โปรเจกต์ของเราหรือว่าพิกัดของเราต่างๆนะครับ ให้กับ บุคคลอื่นหรือว่าเพื่อนๆที่ออกทำงานในสถานที่เดียวกันนะครับเนาะ สามารถแชร์ลงบน ตัวของแพลตฟอร์มที่เป็นระบบ จี ไอ เอส ได้ทั้งหมดนะครับเนาะ Mac หรือว่าจะเป็นตัวของ Arcmap นะครับ หรือเป็น Google Earth Pro ที่อยู่บนโทรศัพท์เคลื่อนที่ของเรา หรือว่าโทรศัพท์มือถือก็สามารถที่จะ นำพิกัด พวกนี้นะครับไปใช้งานได้นะครับเนาะ เดี๋ยวลองดูกันนะครับ ให้เข้าไปที่ บันทึกสถานที่เป็นนะครับเนาะ นะครับ ก็จะมี ตัวของ ค่า save as type นะครับ ก็จะเป็น เค เอ็ม แอล กับ เค เอ็ม แซด นะครับ เราเซฟเป็น เค เอ็ม แซด ก็ได้นะครับ เราเซฟไปนะครับ เมื่อเราเซฟแล้วเนาะนะครับ ลองดูซิว่าเราเซฟสำเร็จหรือเปล่านะครับ ให้กดตัดทิ้งไปเนาะนะครับ เราไปเลือกที่คำว่าเปิดนะครับ ก็จะขึ้นมานะครับ เป็นโปรเจกต์ที่เราเซฟไว้เมื่อสักครู่ครับ ถ้าเรามีหลายๆโปรเจกต์นะครับ เราก็เอามา ของเพื่อนลงมาทับกันได้เหมือนกันนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างเนาะ นะครับ เป็น station ต่างๆที่ผมเคย mark ไว้นะครับ ก็สามารถนำมาดูพร้อมกันได้เลยนะครับเนาะ ผมลบออกก่อนนะครับเนาะ ต่อไปนะครับเราจะ นำเข้าข้อมูล ตัว เค เอ็ม แซด เนี่ยนะครับ ไปไว้บนระบบของ ArcGIS นะครับ หรือว่า Arcmap เนาะนะครับ เพื่อให้เราทำงานได้ง่ายนะครับ นะครับ ไปที่คำว่า search นะครับเนาะ หาคำว่าคำสั่ง เค เอ็ม แอล นะครับ มีคำสั่ง layer to เค เอ็ม แอล หรือว่า เค เอ็ม แอล to layer นะครับเนาะ layer to เค เอ็ม แอล ก็คือเป็นการนำตัว layer ที่เราสร้างนะครับ point line polygon นะครับ ในตัวของ ArcGIS นะครับ ออกไปยัง ระบบที่มันเป็น เค เอ็ม แอล นะครับ แต่วันนี้นะครับเราจะนำเข้า เค เอ็ม แอล to layer นะครับ ก็คลิกไป นะครับ ลองไปเปิดตรงโปรเจกต์นะครับ นะครับ add output location นะครับสำคัญเนาะ ทำงานนะครับจะต้องมี location หรือว่าโฟลเดอร์ที่เก็บข้อมูลนะครับอย่างดีเนาะนะครับต่อไป output name นะครับก็ให้เป็นโปรเจกต์หนึ่ง นะครับ หลังจากเซตค่าต่างๆเสร็จแล้วเนาะก็คลิกโอเคนะครับ รอจนกว่ารูปโลกข้างล่างนะครับจะหายไปเนาะนะครับรอเขา ทำการ generate ข้อมูลหรือว่านำเข้าข้อมูลนะครับมาให้ อ่านะครับ เมื่อกี้นะครับเราได้ทำการ mark จุดทั้งหมด สาม จุดใช่ไหมครับ ก็จะขึ้นมา สาม จุดเนาะ นะครับ มี route เส้นทางครับ รถตามถนนนะครับเนาะถนนหลักขึ้นไปสีเขียวกับสีเหลืองใช่ไหมครับเนาะ อ่า นะครับแล้วก็มี polygon เก็บพื้นที่ที่เราสำรวจนะครับเนาะ เราไปดู attribute ข้างในของแต่ละตัวกันนะครับเนาะ ว่ามีอะไรบ้างเนาะก็มี shape นะครับเป็นรูป point นะครับ symbol เป็นอย่างไรนะครับเนาะ ถ้าเราอยาก export หรือว่าแยกตัวของ point ออกมาก็ทำได้นะครับเนาะ ก็เพียงแค่ไปคลิกที่ตัวของ layer นะครับชั้น layer ที่เราต้องการนะครับ คลิกขวาเนาะไปที่ data export data นะครับ เราก็จะสามารถนำแค่ point ออกมาได้นะครับ คลิกโอเคนะครับ ก็จะมีแค่ point นะครับที่เป็นจุดที่เราสำรวจออกมานะครับ เนาะ นอกจากนั้นเนี่ยนะครับมันยังมีชื่อ station name ของเรามาให้เนาะ station ที่หนึ่ง station ที่สองนะครับ เราอยากแสดงชื่อก็ทำได้เหมือนกันนะครับ ไปที่ label feature นะครับ เราก็จะมีชื่อ ออกมานะครับ station ที่หนึ่งเนาะ ครับ ก็นะครับ วันนี้หวังว่าจะได้ประโยชน์จาก คลิปวิดีโอนี้นะครับเนาะ การใช้ Google Earth Pro นะครับ การเก็บตำแหน่ง ต่างๆของเราและนำเข้ามายังโปรแกรม Arcmap นะครับ